สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้นวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มาวิแคะกันก่อนเปิดตลาดนะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี ดังนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูหุ้นเรามาดูเซ็ตกันก่อนนะ เซ็ต ยืนเหนือแล้วนะ ยืนเหนือแล้ว ที่ แบบนี้นะครับ ยืนแบบ ขึ้นหลุดมาทั้งทั้งแท่งละ เป็นสัญญาณที่ดีนะ เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถือว่าโอเค นะ ก็มีลุ้น ขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก่อนนะ อ่ะ ตรงเนี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า ก่อน ก่อนที่จะมองข้ามช็อตไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด นะ อ่ะ มุมมองดีนะ จากกราฟนะครับ ข่าวยังไงไม่รู้ แต่กราฟบอกว่ามีโอกาสขึ้นมากกว่าลงนะ คราวนี้เรามาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่านะครับ หุ้นรายตัวตัวแรก KBank เป็นแนวโน้มไซด์เวย์อยู่ในกรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะ คนที่มีของ วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะ ไซด์เวย์มันก็จะราคาไม่ไปไหนมาไหนอ่ะ ก็คือคนเขาก็จะสู้กันระหว่าง คนซื้อกับคนขายนะ คนซื้อกับคนขายก็สู้กันดึงดันดึงดันดึงดันกันอยู่ว่า เอ๊ะ จะ action ยังไงดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีหุ้นอย่าเพิ่งเข้าไปเทรดนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีหุ้นแล้วเราวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะ ตัวถัดมาตัวนี้เคยร้อนแรงนะครับ เคยร้อนแรง นะ เคยโดนเปลี่ยนชื่อเลยมีล้อกันช่วงหนึ่งนะ ช่วง เนี่ยเดือนกรกฎาคมสิงหาปีที่แล้วนะ จาก เซเว่น Up เป็น เซเว่น Down นะ คราวนี้ เขากลับมาละ เขากลับมาละ นะครับ เมื่อวานบวกมา สิบห้า จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะ อ้าว ใช้ได้นะ มาพร้อมแรงซื้อนะ เออ อ่ะ คราวนี้คนที่มีของนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ เลื่อน อ่า เซฟไว้ก่อน นะครับ หนึ่งบาทสิบสตางค์ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบห้า นะ อ่า ถ้าใครอยากเทรด ถ้าใครอยากเทรดตัวนี้ ให้เป็นสองเขียว สองเขียวคือต้อง หนึ่งบาทสามสิบสอง จะเป็นสองเขียวนะ สำหรับตัว เซเว่น Up นะครับ กลับมาละ กลับมาละ โอ้ แต่ก็ ลงไปโหดพอสมควรนะ เซเว่น Up เนี่ย จาก จากเท่าไหร่ สามบาทห้าสิบแปด อ่ะ ทุบจนเหลือ เก้าสิบ ตังค์อ่ะ โอ้โห โหดมากนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยเขาทุบ คือเขาทุบเขาทุบโหดนะครับ อ่ะ ดูตรงนี้ ลงมา เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ คิดดูดิ นะ โคตรโหดนะครับ แต่ว่าตอนที่เขาเอาขึ้นเขาก็เอาขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตัว ตัว เซเว่น Up นะครับ คือ เอาขึ้นก็ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เหมือนช่วงก่อนหน้าเห็นไหม เขาก็ให้ตังค์อยู่นะ เขาก็ให้ตังค์ แต่ว่าตอนที่เขาออกก็ นั่นแหละ นั่นแหละ ลักษณะทรงกราฟก็เนี่ย ขึ้นมาใช่ไหม ขึ้นมาเยอะจัดเนี่ย เหมือนกันเลยนะ เหมือนตอนนี้ขึ้นมาเยอะจัดแล้วก็ทุบ ทุบนะครับ แล้วก็ดันขึ้น พอยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เขาก็ดันขึ้นนะ เห็นไหม ลักษณะเหมือนกันนะ คราวนี้เหมือนกัน ทุบลงมา ดันขึ้นมา ทุบลงมา แล้วก็ให้แบบ เอ้ย อย่ามายุ่งกับหุ้นของข้านะเว้ย อะไรเงี้ย นะ มายุ่งทุบ นะครับ พอทุบได้ของคืนหมดละ ก็จะดันขึ้นนะ อันนี้ตรงนี้นะครับ ของ เซเว่น Up นะครับ แต่ว่ายังไม่ปลอดภัยนะ ยังไม่ ชัวร์ เพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นมาคาบเกี่ยว อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า แต่ว่าขึ้นมาแท่งนี้แท่งใหญ่เลย นะ สวยดีนะ นะครับ ใครชอบแบบ แรงๆ จัดได้นะ ถัดมา AOT เป็นแนวโน้ม Sideway up นะ ตอนนี้พยายามทะลุ แนว หกสิบหก ให้ได้นะ ถ้าผ่านได้แนวถัดไปคือ หกสิบเก้า นะ คนที่มีของตอนนี้วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะ ตัวต่อมาบ้านปู อ่ะ บ้านปู เป็นแนวโน้ม sideway นะ เห็นไหม ไม่ไปไหนมาไหนเห็นปะถ้าเรา ซูมเอาออกมาเนี่ย เราจะเห็นว่าอ่า เขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยาก แบบได้ กำไรที่มันมากหน่อย เราก็ควร หลีกเลี่ยงหุ้นช่วงที่เขาเป็น sideway นะ ช่วงที่เขาเป็น sideway แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงก่อนนะ ตอนนี้เขาเป็น sideway อยู่นะ แต่ว่าถ้าคนที่มีของ วาง stop loss ไว้ที่ สิบเอ็ดบาทสิบ สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ นะ สำหรับตัวบ้านปูนะครับ ตัวต่อมา PTTGC ขาเด้งนะ เป็นแนวโน้มขาลง แต่ว่าเด้งขึ้นมานะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ แนวต้านอยู่ที่ ห้าสิบห้า บาทนะ สำหรับ PTTGC ระวังสองแดงนะ ถ้าสองแดงมามีโอกาสย่อต่อนะ ตัวต่อมานะครับ อี เอ อ่า อี เอ เห็นไหม เชียร์มานะครับ เขาก็ขึ้นของเขาไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้คนที่มีของเลื่อน stop loss นะครับ อี เอ เลื่อน stop loss มาวางไว้ที่ แปดสิบเก้า บาท แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าบาทห้าสิบสตางค์นะ หนึ่งร้อยห้าบาทห้าสิบสตางค์ อ่ะ ค่อนข้างสวยนะ ตัวนี้เห็นไหมครับ ลงมาปุ๊บ เนี่ย ขึ้นมาลงมาย่อ มีโอกาสนะครับ มีโอกาสทำไฮนะครับ หรืออย่างน้อยๆก็เป็น sideway ตรงนี้ sideway เราก็มีเป้าหมายอยู่ที่ตรงนี้เนาะ นะครับ ตัวต่อมา JAS อ่า JAS ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ เอช เอ เป็นสีเขียวนะ เลื่อน stop loss ไว้อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ JAS เลื่อน stop loss ไว้ที่ สามบาทหกสิบแปดนะ สามบาทหกสิบแปด แนวต้านอยู่ที่ สี่บาทสิบแปด สี่บาทห้าสิบ นะครับ สำหรับตัว JAS ขึ้นเรื่อยๆนะ ขึ้นเรื่อยๆ แต่อย่าเผลอนะ เผลอทุบนะ เผลอทุบ <laughs> นะครับ เออ เผลอนี่ทุบ หัวแบะเลยนะ มันเราต้องล็อกกำไรไว้ด้วยนะ หุ้นแบบนี้นะครับ ทำ trailing stop ไปเรื่อยๆนะ ตัวต่อมา เค ซี อี อ่า เค ซี อี ต้องลุ้นนะครับ ลุ้นลุ้นลุ้น เพราะเราเทรดขาเด้งนะ เทรดขาเด้ง คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสาม บาท แนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะ สำหรับตัว เค ซี อี นะ อืม แนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท ตอนนี้เริ่ม เริ่มมีความไม่แน่นอนของราคาแล้ว เพราะว่า แท่งราคาสลับสีกันแบบนี้เนี่ย แสดงว่า เริ่มเอายังไงดี เอายังไงดีนะครับ ถ้าอ่านจาก อ่านจากคนซื้อขายเนี่ย เฮ้ย มันจะไปต่อไหมวะ มันจะไปต่อไหมวะ อะไรเงี้ยนะครับ ซื้อสลับขายนะ สำหรับ ตัวขาลงมันก็จะเจอลักษณะแบบนี้แหละ เจอลักษณะแบบนี้เพราะว่า มัน เออ พอละ เออ มันขึ้นมาเยอะแล้ว ขายบางคนนะ เออ แต่ว่าบางคนที่ซื้อถั่วมันก็ เอ้ย เอาอีกหน่อย เอาอีกหน่อย ยังไม่ขายอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเทรดหุ้นขาลงให้ระวังด้วยนะ อย่าลืมวาง stop loss ไว้ที่ หกสิบสาม นะ เค ซี อี CPALL แนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ถึง หกสิบเจ็ด บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะ ถ้าหลุด หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ไม่ดีนะครับ มีโอกาสย่อลงมาข้างล่างนะ สำหรับ เราที่ ไม่อยากลุ้นนะครับ รอที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบหก ดีกว่า Play safe นะ ตัวต่อมามิ้นอ่ะมิ้นเห็นไหมครับมิ้นก็เป็นกรอบ sideway ใช่ไหมเคลื่อนที่ sideway อยู่ในกรอบนะ ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ถึงสามสิบสี่บาทนะครับ ถามว่า จะเทรดได้ไหม อ่ะคุณวาง stop loss ตรงเนี้ยแนวต้านอยู่ตรงเนี้ยนะครับ อีกเท่าไหร่อ่ะ เอ่อกี่เปอร์เซ็นต์ จะถึงแนวต้านอีกสี่เปอร์เซ็นต์ จะถึงแนวต้านเอาไหมถ้าเอาก็เทรดได้นะครับแต่ว่าต้องวาง stop loss ไว้ที่ สามสิบ บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะสามสิบ บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ สำหรับคนที่ อยากเทรดอยากเทรดนะแต่ว่าถ้า คนที่จะลงทุนใช่ไหมจะชอบเขาเนี่ย เราก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบ ใช่ไหมครับ เคลื่อนที่อยู่ในกรอบ แบบนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะลงทุนให้ได้เปรียบเรารอแถวเนี้ย ยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ยี่สิบแปดบาทดีกว่านะครับโอเควันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะใช้ประกอบการตัดสินใจนะครับจะซื้ออะไรไปดู ข้อมูล พวก งบการเงินเพิ่มด้วยก็ได้นะเพื่อ pay safe นะครับโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะแล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถ กด โดเนท หรือว่ากดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้เลยนะครับผมก็จะมี การบ้านหุ้นให้ตอบแทนเล็กๆน้อยๆนะครับโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้ครับสวัสดีครับ